ยินดีต้อนรับสู่ MS car view วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Kia Tasman 2025 รถกระบะรุ่นแรกจากค่ายเกียที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับเทคโนโลยีทันสมัย Tasman มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นและแข็งแกร่ง ด้วยความยาวตัวถังประมาณ 213 นิ้ว และฐานล้อยาว 128.7 นิ้วทำให้มีรูปลักษณ์ที่ทรงพลังกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้กลมกลืนกับไฟหน้าที่ฝังอยู่ในซุ้มล้อ เสริมความเป็นเอกลักษณ์ให้กับดีไซน์ของรถ ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมกับชุดแต่งกันกระแทกช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง และกันชนหลังที่มีบันไดในตัวช่วยให้ขึ้นลงกระบะท้ายขนาด 6 ฟุตได้อย่างสะดวกการออกแบบทั้งหมดนี้ทำให้ทัสมันดูสมบุกสมบันและพร้อมลุยในทุกสถานการณ์ ภายในห้องโดยสารทัสมันกว้างขวางและออกแบบมาอย่างลงตัว แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วควบคู่กับหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วที่รวมกันเป็นแผงกระจกขนาดใหญ่ มอบประสบการณ์การใช้งานที่ทันสมัย ปุ่มควบคุมต่างๆ ผสมผสานระหว่างปุ่มกดและระบบสัมผัสเพื่อความสะดวกสบาย จุดเด่นที่สำคัญคือเบาะหลังสามารถปรับเอนได้ถึง 30 องศา ซึ่งเป็นครั้งแรกในรถกระบะขนาดกลาง ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังได้รับความสบายสูงสุด โดยพื้นที่วางขาด้านหลังประมาณ 37 นิ้วทัสมันมอบพื้นที่กว้างขวางกว่ารถคู่แข่งบางรุ่น นอกจากนี้คันเกียร์ติดตั้งบนคอพวงมาลัยและคอนโซลกลางขนาดใหญ่เพิ่มพื้นที่เก็บของให้ใช้งานได้สะดวก ด้านสมรรถนะทัสมัน 2025 มีขุมพลังให้เลือก 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรที่มาพร้อมกับตัวเลือกเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รถรุ่นนี้สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุดประมาณ 2,635 ปอนด์และสามารถลากจูงได้ถึง 7,716 ปอนด์ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระและด้านหลังแบบแหนบช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสบายขณะขับขี่ ราคาของ Kia Tasman 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นราคาที่แข่งขันได้ในตลาดรถกระบะขนาดกลางเกียร์วางแผนเปิดตัวทัสมันในหลายตลาดเช่นเกาหลีออสเตรเลียแอฟริกา และตะวันออกกลางอย่างไรก็ตามการวางจำหน่ายในสหรัฐอเมริกายังไม่แน่นอน แม้จะมีการพบเห็นรถรุ่นนี้ทดสอบในแคลิฟอร์เนีย สรุปแล้ว Kia Tasman 2025 เป็นก้าวสำคัญของเกียในตลาดรถกระบะด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่หลากหลายและราคาที่คุ้มค่าไม่ว่าจะใช้เพื่อการทำงานหรือการเดินทางทัสมันพร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ สำหรับรีวิวฉบับเต็มของ Kia Tasman 2025 สามารถรับชมได้ที่วิดีโอด้านล่างนี้ รีวิวแรก Kia Tasman 2025 สเปคฟีเจอร์และราคา